สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเล่นท่าเสด็จครับ หาแนเลาะหากินปลาเผาครับย่างมาไกลแล้วบ่ทันได้พ้อร้านอยู่ สวัสดีลูก สวัสดีเลยครับ
สวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้วเหรอ เมื่อยก็เลยซื้อลูกชิ้นมาฮองท้องกันครับ ไปฮอดร้านแท้ๆแล้วบ่รู้ว่าสิกินได้ส่ำใดบ่นี่
ดูดิ
ครับ ตอนนี้ก็เบิ่งวิวงามๆของหนองคายครับ
มีแพด้วย
นี่ครับ จุดเช็คอินครับ
มีแพด้วยค่ะ
ตรงไหนลูก แพอยู่ตรงไหน เออ สงสัยอาหารจะอยู่ตรงนั้นละมั้งเนี่ย พักหายเหนื่อยแล้วเราค่อยเดินต่อ ใช่ไหม พักหายเหนื่อยแล้ว ค่อยเดินต่อครับ อย่าสองพี่น้องคือเก่าล่ะครับ ขาดกันบ่ได้ครับ ไปไสก็ต้องไปนำกันตลอดครับ เดี๋ยวนั่งพักจักหน่อย ผมสิพาไปกินปลาเผาครับ ครับ ก็สมหวนสมควรครับ เติมพลังเรียบร้อยแล้วก็สิได้ย่างต่อครับบัดนี้ ครับ ไป
ไปบนนั้น
ตรงไหนลูก อ๋อ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยขึ้นไปดู ตอนนี้ยังหิวอยู่เลยเนี่ย บ่ายแล้ว ทุเรียนก็ยังไม่ได้กิน ข้าวก็ยังไม่ได้กิน
หนูอิ่มแล้ว
ฮะ
หนูอิ่มแล้ว
เอ้า แล้วจะกินได้ไหมล่ะปลาเผาเนี่ย หรือว่าไม่กิน จะไปต่อหรือ จะไปต่อหรือพอส่ำนี่ จะไปต่อหรือกลับ
ไปต่อ
ไปต่อนะ เดี๋ยวไปต่อ ครับ ไปกันครับพี่น้อง ครับ
อาหารติดฟัน
บ่รู้ว่าสิได้ร้านใดครับ
ถ้าแต่อาหารติดฟัน
ครับ สองพี่น้องก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับ ครับ
ตัวอะไรอะ
ระหว่างทางครับ
ไก่เหรอ
มาเรื่อยๆครับ นี่นะครับ ก็จะมีรูปปั้นปลานั่นปลานี่เต็มไปนะครับ ระหว่างทางริมโขงหนองคายเฮาครับ
แล้วตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะ
สวยงามครับ
จุดๆอ่ะ จุดๆ
ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นประเทศลาวครับ
ปลาตัวด้านหลัง
ตัวไหนลูก
จุดๆอ่ะ
ปลาอะไรเขาก็เขียนบอกอยู่นะ ต้องไปดูครับ ในพื้นที่รูปปลานั่นปลานี่ไปครับ มันเป็นริมแม่น้ำโขงเนาะ
ทำหรูขนาดนี้
ครับ พ้อหยังก็สิจอดแวะกิน ย่างแวะกินเรื่อยๆล่ะครับ มีหยังแซ่บเฮาก็ซื้อกินไปนำ เดินทางไปนำ เที่ยวไปนำ อ้าว
เอาอย่าไปพายใส่เพิ่น
ครับ เพิ่นยกมือใส่ใส่เลย
เห็น
ครับ
กล้องบ่ได้เลย
ครับ
แคมพอแล้ว
โอเค โอเค
แล้วก็เป็นพนักงานแดงแหนมเนือง
ครับ
แดงใหญ่ขนาดนี้เลย
ดูหรูมากเลย
เออ ดูหรูมาก
อะไร
ที่จริงแล้วเป็นร้านแดงร้านพนักงานร้าน
หรูจังเหมือน มีโรงแรมอ่ะ
แดง
มันมีโรงแรมอ่ะหรูมาก
เราซื้อไปกินบ้านสักชุดไหม
ครับเห็นพี่คนนั้นไหมลูก
เอา
ที่เขายกมือทักทายเรานั่น
เอาสิพ่อ
นั่นคือเขาเห็นกล้องเขาก็อย่างนั้นแหละเขามา
โอ้
เขาก็จะ
มันเป็นแพของร้านแดงแหนมเนืองครับ
ทักทายเรา
มีห้องน้ำด้วยอยู่บนแพ เอาครับว่าเอาสักชุดสิพ่อ
เอาอะไร
เอาแหนมเนือง
ไปสิก็ไปกินสิ
เอาไปกินบ้านดีกว่าไหมครับ
อ้าว
บ้านดีกว่า
อยากกินจริงนี่
ว่าสิมานั่งกินเอาบรรยากาศเพิ่นว่าซื้อไปกินบ้านว่าซั่นพี่น้องเลยสิบ่ได้ถ่ายซ้ำดอกครับ บรรยากาศการกินก็ได้
อ๋อ จะกินที่นี่บอก
อ้าว
โอ้แกนกินเป็นเหรอ
ครับ
โยก แล้ว
จะกินนี่หรือกินบ้าน
กิน
เอา
ครับเดี๋ยวตัดสินใจอยู่ครับว่าสิกินอยู่ไสครับ
กินร้านอาหารบ่อยไง
เหรออ้าวตกลงกินที่ไหนลูก
หนูกินเป็นเหรอ
กินนี่หรือว่ากินที่บ้าน
กินที่บ้าน
อ้าวกินที่บ้าน
โอเค
ครับแป๊บเดียวครับบ่โดนแป๊บน้ำเพิ่น บ่โดนก็ได้นะครับแหนมเนืองครับ รวดเร็วทันใจ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เด็กๆกลับได้แล้วลูก
สรุป ไปกินอยู่บ้านครับบ่ได้นั่งกินนี่ครับที่ตอนแรกว่าจะกินนี่นะครับบัดนี้พอดี มันต้องได้ไปเข้าทางหน้าร้านก็เลยบ่ได้นั่งกินนะครับเลยซื้อไปกินอยู่บ้าน อ้าว ปิดคลิปหรือยังลูก
ยัง
ยังบ่อยากปิดคลิปอีกพี่น้องเอ้ยอยากอยู่ในกล้องอยู่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ครับ เบิ่งบรรยากาศไปเนาะครับเนาะ